จริงๆอ่ะเขามีไฟให้ไปเว้ยข้างบนนี่แต่ผมไม่ชอบไงเพราะเอิญผมไม่เป็นปกติเหมือนคนอื่นเขาครับชอบอะไรแบบแปลกแนวๆนะฮะก็เลยซื้อไฟอย่างนี้มาติดห้องเลยนี่เป็นรีโมทเปลี่ยนไฟ
Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei.
Vegas go ski up in Reno, we can turn it into something. Get the party jumping.
ผมขอถอดรองเท้าก่อนเต้นไม่ถนัด ก็ไม่อยากเปิดเพลงอะไรดังมากเพราะว่าก็เราเกรงใจห้องข้างบ้านเขาด้วยนะเพราะว่ามันติดห้องอื่นด้วย โยสวัสดีครับทุกคนผมเบรกวันจากช่อง I'm Bboy คิดถึงกันไหมไม่ได้เจอกันนานเลยผมไม่ได้อัพวิดีโอมาประมาณ2อาทิตย์ได้แล้วเนื่องจากว่าผมยุ่งมากก็หลักๆเนี่ยก็ยุ่งกับการที่ผมเนี่ยย้ายบ้านใหม่มาอีกที่หนึ่งครับค่อนข้างวุ่นวายต้องเคลียร์หลายอย่างประสานงานกับหลายฝ่ายนะช่างติดแอร์ช่างบ้านช่างอะไรต่างๆนานานะโอเคก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับบวกกับงานที่ไองานประจำที่ผมทำอยู่ก็ค่อนข้างยุ่งเยอะพอสมควรนะช่วงนี้นะคลิปนี้ก็เป็นอีก vlog หนึ่งนะครับถ้าใครยังไม่รู้จักผมนะครับผมทำคลิปไลฟ์สไตล์ บีบอย นะครับเกี่ยวกับการเต้น บีบอย นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวดูบ้านใหม่กันว่าเป็นไงบ้างจะรีวิวอยู่ประมาณห้อง2ห้องห้องส่วนตัวผมแล้วก็ห้องซ้อมเต้นแล้วกันก็นี่เดี๋ยวดูเลยโอเคห้องผมก็จะประมาณนี้นะครับ ผมติดไฟอย่างนี้ด้วยจริงๆอ่ะเขามีไฟให้ไปเว้ยข้างบนนี่แต่ผมไม่ชอบไงเพราะเอิญผมไม่เป็นปกติเหมือนคนอื่นเขาครับชอบอะไรแบบแปลกแนวๆนะฮะก็เลยซื้อไฟอย่างนี้มาติดห้องเลยถ้าเพื่อนๆชอบก็ไปซื้อกันได้นะที่โฮมโปรมีขายนะ ไฟอย่างนี้ก็ติดโต๊ะคอมนะฮะเก้าอี้ก็ยังไม่ได้ซื้อใหม่เลยฮะยังไม่มีเวลาเลยฮะประมาณนี้นี่คือห้องนอนคร่าวๆนะครับ นี่เป็นรีโมทเปลี่ยนไฟดูนะผมจะกดไฟสีให้ดูด้วยเพื่อนๆมันสามารถเปลี่ยนสีได้ นี่เห็นปะเฟี้ยวปะเฟี้ยวปะ นี่เฮ้ยมันไม่ได้เปลี่ยนที่สีเดียวนะเปลี่ยนหลายๆสีได้ด้วย ม่วงเยอะประเด็นคือไม่ได้เปลี่ยนสีอย่างเดียวได้ด้วยนะทำ นี่เล่นไฟได้ด้วยไงเจ๋งว่ะ ว้านี่ดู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 ว้าเฟี้ยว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  สุดยอดไปเลย จริงๆไอ้โอ้โหนี่ไฟเทคเลย
Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei, chipul tău și dragostea din tei.
พอละเดี๋ยวเพื่อนๆจะปวดตาผมขอเปลี่ยนไฟก่อนเป็นกลับสีปกติแล้วกันสีประมาณนี้แล้วกัน คือจริงๆไฟโต๊ะนี่ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะแต่ขี้เกียจเปลี่ยนสีแล้วผมจะพาไปดูห้องซ้อมเต้นเลยแล้วกันนะครับโอเค ก็ปิดประตูห้องมา อันนี้ผมอยู่ชั้น2นะบ้านมันเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับ ก็ติดกับห้องนอนผมเลยห้องซ้อมเต้น จริงๆมันก็กว้างกว่าห้องเดิมผมนิดนึงนะ มีแอร์มีอะไรพร้อมเดี๋ยวผมขอเปิดแอร์ก่อนร้อน โอเค นี่มีรูปด้วยนะครับก็รูปนี้เป็นรูปที่เพื่อนผมวาดให้นะสมัยผมม.ปลายแล้วตอนนั้นให้มันมาช่วยวาดให้ แล้ววาดไม่เสร็จด้วย จริงๆมันเป็นโฟมแผ่นใหญ่กว่านี้แต่ว่าก็เลยตัดมาเหลือครึ่งหนึ่งก็เลยเป็นเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ครับ <laughs> มีคุณค่าทางจิตใจฮะโอเค บีบอย Never Die เพื่อนผมชื่อต่อนะชื่อต่อ วาดให้ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ติดต่อมันแล้วอันนี้ก็สติกเกอร์งานแข่งบีบอยครับ จริงๆห้องผมมันก็ clean ๆอย่างนี้เลยนะผมไม่ได้ต้องทำอะไรให้มันเยอะมากเพราะว่าจะได้ทำเป็นที่ซ้อมเต้นได้นะครับ ค่อนข้างรกหน่อยตรงนี้ของสัมภาระผมมันยังไม่มีที่เก็บวางนะครับกล่อง turntable นะเดี๋ยวไว้วันหลังจะมารีวิวให้ดูไอตัวเนี้ยตัว turntable นี่ ไหนๆผมก็พามาดูห้องแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาลอง test เต้นให้ดูว่าไอพื้นที่แค่นี้มันจะพอสำหรับผมหรือเปล่านะครับคือผมมองว่ามันใหญ่มันเป็นแนวห้องแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับจริงๆมันควรจะเป็นจัตุรัสกว้างๆมากกว่าพอเป็นผืนผ้าปุ๊บผมมองผมรู้จัก space แล้วไม่น่าจะ windmill ได้ <laughs> แต่คือเบื้องต้นผมก็ลองเต้นไปแล้วคร่าวๆ
Vegas go ski up in Reno, we can turn it into something. Get the party jumping. Once I get it poppin', girl, there ain't no stopping. And I know you love my stilo, you fly, sexy mama rubbing sun.
แต่ยังไม่มีเวลามาซ้อมที่ห้องตัวเองเท่าไหร่แต่วันนี้เริ่มมีเวลาแล้วเนี่ยจะมาทำให้ดูเดี๋ยวลองถอดไมค์เปิดเพลงแป๊บหนึ่ง โอเคผมเปิดเพลงแล้ว เดี๋ยวจะลองมาดูนะฮะ ก็ไม่อยากเปิดเพลงอะไรดังมากเพราะว่าก็เราเกรงใจห้องข้างบ้านเขาด้วยนะเพราะว่ามันติดห้องอื่นด้วย โอเค ผมขอถอดถุงเท้าก่อนเต้นไม่ถนัด เมื่อกี้ลองฟรีสไตล์แบบพวกแบบ footwork คร่าวๆนะรู้สึกว่า footwork ได้ freeze ก็น่าจะได้เหมือนกัน แต่จะลองทำแบบ windmill ดูสักนิดหน่อยว่าระยะมันจะพ้นหรือเปล่านะไม่ยืนสตาร์ทลงดีกว่าไม่เสี่ยงเดี๋ยวจะลองตั้ง pose แล้วก็เตะดู เอาจริงเพื่อนแม่งเสียวว่ะเสียวแบบขาไปฟาดกำแพง เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่ง เอาจริงว่ะพอดีกว่า ผมมองว่า เดี๋ยวปิดเพลงก่อน โอเคโดยรวมผมมองว่าห้องมันแบบเต้นฟรีสไตล์อะไรเงี้ยได้นะครับแต่ว่า windmill เนี่ยไม่พ้นเพื่อนๆคือ มันเป็นท่า move ล่างดีกว่าแล้ว การเล่น move ล่างเนี่ยมัน control ค่อนข้างลำบากพื้นที่นะครับถ้าหมุนๆอยู่มีโอกาสขาฟาดกำแพง ขาอาจจะเจ็บได้นะครับถ้าฟาดกำแพงแบบหมุนมาแบบรอบเร็วๆนะครับหลักๆก็คือเต้นฟรีสไตล์ได้ footwork ได้หลักๆ freeze ได้ combo freeze ก็ทำได้ทุกอย่างยกเว้น move ล่าง move บนก็โทมัสผมว่าโอเคได้อยู่ air flare ผมมองว่าไม่น่า work ถ้าไม่แน่นจริงนี่ไม่น่า work กับอะไรก็ได้ที่เป็น move แบบไม่ค่อยกินพื้นที่มากแล้ว control แบบ space พื้นที่ได้ค่อนข้างง่าย ก็คือเล่นได้ ปกตินะฮะ บ้านที่นี่เนี่ยที่ผมอยู่อ่ะมันอยู่ที่แถวๆเซ็นทรัลมหาชัยเลย ค่อนข้างใกล้กับที่ซ้อมเต้นผมอ่ะพอสมควรเลยนะแล้วก็ออฟฟิศที่ผมทำงานอยู่เนี่ยก็ใกล้ด้วยนะครับก็เรียกว่าเฉลี่ยก็คือจากบ้านผมไปออฟฟิศ5นาทีจากบ้านผมไปที่ซ้อมเต้น10นาทีคือโคตรใกล้โดยรวมที่ตอนนี้ก็คือผมก็ค่อนข้างยุ่งนะผมอาจจะทำคลิปออกมาแบบว่าขาดขาดหายหายบ้างช่วงนี้นะครับที่บริษัทผมเนี่ยบอกชื่อบริษัทเลยแล้วกันผมทำบริษัทอยู่ที่ถ้วยร้อนนะครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักอยู่ตอนนี้ product ถ้วยร้อนนี่กำลังมาแรงเลยยังไงก็ลองไปอุดหนุนไปสั่งกันได้นะก็คือช่วงนี้บริษัทผมเขากำลังจะจ้างพรีเซนเตอร์คนหนึ่งเป็นดาราไทยที่ครองใจคนไทยมาช้านานแล้วไม่บอกก็เป็นใครเดี๋ยวไม่เกินเร็วๆนี้น่าจะได้รู้กัน นะครับ <laughs> ความลับความลับที่เมืองผมอะสมุทรสาครใช่ไหมครับเพื่อนๆก็จะรู้กันอยู่ว่ามันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดเป็นต้นโควิดระบาดระลอก2เร็วๆนี้ที่ผ่านมานะครับก็ตอนนี้สถานการณ์หลายๆอย่างก็เริ่มคลี่คลายเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผมเองก็ปลอดภัยไม่มีอะไรแต่ว่าตรวจเช็คอะไรมาหลายรอบแล้วไม่ได้เป็นไรผลก็เป็นลบช่วงนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ plan ว่าจะเดินทางไปถ่ายทำ vlog ทำคอนเทนต์ที่ไหนนะครับเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดมันก็ยังตึงๆอยู่นิดนึงนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้เดินทางค่อนข้างลำบากนิดนึง นะครับในการถ่ายทำคอนเทนต์สำหรับผมนะผมก็จะพยายามหาเวลามาทำคอนเทนต์อัปเดตลงช่องให้เพื่อนๆได้ดูกันถ้าอย่างนั้นผมก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง I'm Bboy ของผมด้วยอีกทีนึงถ้าชอบเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปและต่อๆไปด้วยโอเคแล้วเจอกันพวก peace